เรามาชมพิพิธภัณฑ์ของใช้ชุมชนตำบลตลาดใหม่กันต่อนะคะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องใช้ เป็นหม้อถนนอายุร้อยกว่าปีเช่นเดียวกันนี่คนที่ให้มาจากหมู่สองบอกสมัยก่อนเอาไว้ต้มยากิน เอาไว้ต้มยาสูตรของตำรายาของหลวงพ่อซำ อันนี้หม้อถนนสำหรับใส่น้ำยานี่ได้จากหมู่หนึ่ง อันนี้ไหสี่หูมีภาษาจีนด้วยนี่ได้มาจากหมู่สอง นี่ก็หม้อถนนนี่ก็ได้มาจาก หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งนี่หมู่สอง เนี่ยโอ่งแต่ละ ลูกที่ชาวบ้านให้มาบางทีลวดลายไม่เหมือนกัน เนาะอันนี้รู้สึกจะเป็นลายสิงโตเห็นว่าแต่ละ ลวดลายจะไม่เหมือนกันราคาก็แตกต่างกันอันนี้เป็น เนี่ยมีชื่อด้วยมาจากไหน เท่าเจียหลีสอง เนี่ยอยู่ราชบุรีอันนี้ก็จะเป็นลายเรือหงส์นี่เป็นลายเรือหงส์ นี่เจ้าของก็อายุร้อยกว่าปี
ชาวโลกหมายชมคอเจ้ากลมเอวเจ้ากลึงเหมือนหนึ่งนางบุษบา
อันนี้ก็เป็นโอ่งน้ำกินหรือว่าอ่างอ่างล้างหน้าน้ำล้างหน้านะครับในก็ร้อยกว่าปีส่วนคานหางหงเนี่ยเป็นฝีมือของคุณครูท่านหนึ่ง ท่านก็เสียชีวิตไปนานแล้วถ้าอยู่ตอนนี้ท่านก็อายุร้อยกว่าปีเขาเรียกคานหางหางหง แล้วก็สีแหลกสีแหลกหกเส้นหรือหกสายเนี่ย ก็คือฝีมือของคุณครูท่านนี้เองนะครับ ส่วนถาดถาดเนี่ยตอนคุณครูท่านออกเรือนกับแม่บ้านของท่านก็พ่อแม่ท่านก็ ซื้อถาดซื้อเครื่องครัวก็ถ้วยโถโอชามให้รวมทั้งถาดนี้ด้วย ถาดของโบราณเก่าๆจะต้องมีมีขามีขาอยู่ใต้ล่างเนี่ย ชาวบ้านนอกเราเรียกสีแหลก นะครับฝีมือปราณีตมากรางปีพาดไม่ใช่รางเป็นเป็น เป็นผืนลูกระนาดเป็นผืนลูกระนาดนะครับ นี่ ของคุณลุงท่านหนึ่งท่านให้ มอบให้ไว้นะครับ เวลาท่านซ้อมฝีมือ คุณลุงท่านนี้เป็นฝีมือช่าง ศิลปะประดิษฐ์อันดับหนึ่ง ของตำบลทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะทำผลิตภัณฑ์อะไรไปแข่งขัน งานกาชาดของจังหวัดจะได้ที่หนึ่งตลอดแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาแหรกคานหางหงส์ที่อยู่ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญที่ท้องสนามหลวงก็เป็นฝีมือของคุณลุงท่านนี้ นี่ก็คานหางหงส์นี่ก็
เหมือนหนึ่ง
สาแหรก หกเส้นหรือหกสายด้วยกัน นี่สแลกสี่เส้นหรือว่าสี่สายนี่สำหรับชาวบ้านหาบของขายที่ให้มา
แม้นได้นางมาแนบวางใจของพี่
เนี่ยโอ่งเนี่ยอายุร้อยกว่าปีทั้งนั้นนี่กระเตง กระเตงเนี่ย คนที่มาให้บอกว่า เมื่อประมาณ ห้าหกสิบปีที่แล้วบรรพบุรุษของท่านเดินไป จากอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองไปไหว้พระพุทธบาทสระบุรีต้องเอาข้าวไปหุงกินกลางทางกันไปนอนค้างกลางทาง ด้วยความศรัทธาเนาะพระพุทธบาทสระบุรีก็ซื้อกระเตงลูกนี้มาสามบาทนี่ฝีมือของ ผู้มีฝีมือ ในตำบลตลาดใหม่ของเราล้วนๆเลยนะครับ ฝีมือประณีตมากๆ นี่เพิ่งได้มาล่าสุดลูกนี้ได้มาเมื่อ สามวันนี้เอง โลกนี้ผมเคยหิ้วไปทำบุญที่วัดเป็นประจำที่วัดตลาดใหม่นี่ คุณป้าที่เลี้ยงผมมา ไอ้นี่ก็ฝีมือชาวบ้านเราทีแรกผมนึกว่าเป็นครกอะไรบอกไม่ใช่ที่ขึงกรอง ขึงหนังกรองนะครับ นี่ก็ถังตวงข้าวชนิดต่างๆ ไอ้นี่เป็นถังใส่น้ำ เห็นบางทีเขาว่าใช้ใส่ผักกาดดองได้เหมือนกันนะเป็นถังลังไม้ อันนี้ก็เป็นถังตวงข้าวอันนี้ก็เป็นติ้วสมัยก่อนพอตวงข้าวปุ๊บ ได้หนึ่งถังก็เอาติ้วปัก ไม่ใช่เป็นเขย่าเซียมซีนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ติ้วสำหรับพอตวงหนึ่งถังก็ ปักจึ๊กอ่าก็นับทีละ หนึ่งอันก็หนึ่งถังครับ นี่ก็เรือเรือป๊าบนี่ก็ สองคนตายายที่ให้มาท่านก็ได้เสียชีวิตลงหมดแล้วตอนนี้ ท่านซื้อไว้ตอนสมัยที่ท่านหลังแต่งงาน ส่วนลำนี้ก็อายุร้อยปีกว่ามากมาทีเดียว นะครับในที่หมู่สาม ไอ้นี่ใช้ขุดจากไม้สักทั้งต้นเลยเนี่ย เรืออีหมูเนี่ยเรือหมูเนี่ย สมัยก่อนมีคนเล่าให้ฟังสองคนตายายจะพายเรือหัวกระท้ายไปทำบุญที่วัดเป็นประจำ ส่วนนี้ก็เป็นกิโลสมัยก่อนเขาเรียกคันช่าง พาไปดูอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวจะพาท่านขึ้นไปชมอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นการน้ำกระติกน้ำโบราณแต่ละชนิดเนี่ย ร้อยกว่าปีทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวโบราณทีแรกให้มาดำปิดปีพอขัดไปกลายเป็นทองเหลือง อันนี้เครื่องตีไข่สมัยก่อนก็ทำขนมสาลี่ทองหยิบทองหยอดฝอยทองต้องมีเครื่องตีไข่นี่ก็เป็นเครื่องโรยไอ้ที่โรยอุปกรณ์สำหรับโรยฝอยทอง ฝอยทองอันนี้ทำทองม้วน ส่วนอันนี้ก็ทำพวกลอดช่องขนมปักกิมอะไรพวกนี้เนี่ย ส่วนนี้ก็เป็น เต้าขนมครก เจ้าของก็ตายไปแล้วที่ให้มา นี่โอ่งสองลูกนี้ไล่เรียงประวัติดูแล้วอายุก็ร้อยห้าหกสิบปี แล้วก็ไปอยู่กันคนละที่คนละทางตอนนี้กลับมาอยู่รวมกันที่นี่ไอ้ลูกนี้เมื่อเล็กๆที่บ้านป้าผมผมก็ใช้กินน้ำตลอด กระทะสมัยก่อนนะจะทำด้วยเหล็กหนักมากเลยนะ เหล็ก ลูกเล็กนี่ยังหนักเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นของของใช้เป็นจานสังกะสีสมัยก่อนก็จะเขียนชื่อ เขียนชื่อไว้ใต้ตูดนะใต้ตูดจานเขียนชื่อไว้สมัยก่อนต้องกินข้าวด้วยจานสังกะสีช้อนสังกะสีอยู่เนี่ย จะมีชื่อเจ้าของต่างๆเอาไว้ แล้วสมัยก่อนจะใช้พวกหม้อเคลือบสำหรับใส่พวกน้ำยาใส่ข้าว นี่หม้อหุงข้าวนี่ก็ประเภทเครื่องครัวครกเรียกครกกระบากสากกระเบือส่วนใหญ่จะเป็นครกดินเผา นี่ก็เป็นกระชอนบางทีสมัยก่อนไว้ใช้เกลอะน้ำปลาร้าเนาะอันนี้เนี่ย บางทีก็คั้นกะทิได้นะ นี่กระต่ายขูดมะพร้าว นี่ก็เครื่องขูดมะพร้าวจีนอันนี้ อันนี้ก็พัฒนาจากนี่มาก็มาโซ่ใช้เครื่องแล้ว ใช้เครื่องขูดมะพร้าว ล่าสุดตู้ข้าวเพิ่งได้มาเมื่อ สามสี่ วันเนี่ย เจ้าของก็บอกได้มา มีผู้ให้ตกทอดกันมารู้สึกจะเป็นเจ้าคุณเก่าอยู่ด้วยที่บ้านที่เขารื้อที่กรุงเทพ มีทั้งช้อนทั้งกาจานโบราณมาด้วยนี่ก็เขาเรียกตะเกียงรั้วนี่ก็ตู้กับข้าวเป็นซี่เล็กๆทีแรกนึกว่าทำจากไม้ไผ่นี่ไม้สัก นี่ก็ตู้ข้าวกับข้าวโบราณ นี่ก็ปิ่นโตที่ชาวบ้านให้มาก็ ยังเอามาล้างซะแล้วก็ดูก็สวยงามดี นี่ก็เป็นตู้ข้าว ข้างล่างก็ใส่จานสังกะสีนี่นะโอ่งอายุร้อยกว่าปีทั้งนั้นเลย นี่เป็นโตก็ได้มานี่ให้มาทั้งตู้เลยตู้ตู้ไม้สักทั้งนั้นเลย แล้วก็มีเช่นหมาก ขัน เนี่ยพวกอันนี้ก็ร้อยกว่าปีทั้งนั้นเลยใช้กันมา นานนมเลยมาทาน้ำมันเพื่อรักษาสภาพผิวไม้เอาไว้ นี่ทั้งตู้ทั้งถ้วยชามให้มาครบหมด นี่ก็ลายมังกร นี่กระจาด ตะแกรง ครับเยอะแยะมากมายเลย นี่ก็ฝีมือคนทำก็อายุร้อยกว่าปีโอ่งเล็กแล้วก็ คล้ายๆกะโหลกตรงโน้นนี่มาทำกระบวยตักน้ำเนี่ย อายุเก่าแก่นะยาวนานนี่ก็ลายนี้ เกิดมาก็เพิ่งเห็นมังกรสวยงามมากเลยลูกนี้โอ่งลูกเจ้าของก็อายุ แปดสิบกว่าเยอะแยะแล้วเนี่ย เนี่ยสวยสวยมากเลยมังกรนะเนี่ย อันนู้นก็ไม่ต่ำกว่าร้อยสามสิบปีคู่โน้นเหมือนกันเลยนะคู่โน้น อันนี้ถาดจากหมู่ที่สามถาดลูกนี้ก็ นำเข้าจากต่างประเทศเนาะอันนี้ก็ถาดโบราณเหมือนกันเนี่ย อันนี้แกบอกว่า ลูกมีอยู่ห้าหกคนลูกลูกทุกคนในสมัยโบราณว่าเวลาเขาอยู่ไฟต้องเอาลูกมาใส่กระด้ง แต่ป้าท่านนี้ลูกเกิดมาทั้งห้าหกคนเนี่ยเอามาใส่ถาดลูกนี้เหมือนกันนะ นี่ก็ฝีมือครูท่านนั้นที่อายุร้อยกว่าปีแล้ว ครับทีวี เครื่องนี้เจ้าของเริ่มรับราชการตอนอายุยี่สิบปี ตอนนี้เกษียณอายุราชการแล้วเครื่องนวดบริหารร่างกายนะครับ เขาเรียกนมสาวเนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นจานเสียงโบราณอันนี้ ไอ้กระป๋องกระป๋องออมสินกระบอกออมสินโบราณเนี่ย นี่ก็ตู้โบราณจากบ้านพ่ออันนี้ นี่กระบอกจากหมู่ซองให้มาก็บอกสมัยก่อนบางทีไว้ใส่โฉนดบ้างใส่เอกสารต่างๆสมัยก่อนโอ้ไฟแช็กก็ต้องซิปโป้ กะลาตาเดียว อันนี้ก็สมัยก่อนเมื่อปี ก่อนปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก่อนฝังลูกนิมิตวัดตลาดใหม่เนี่ยก็จะมีไอ้เครื่องขยายเสียงอันนี้สำหรับ ประกาศให้ชาวบ้านไปรวมตัวเวลาทำโบสถ์กันจะทำวันไหนเวลาไหนก็จะมีคนออกประกาศ นะครับชาวบ้านก็จะไปรวมตัวกันที่วัดเพื่อจะสร้างโบสถ์หลังปัจจุบัน ที่ปิดทองฝังลูกนิมิตไปแล้วแล้วก็เมื่อปีหนึ่งเจ็ด อันนี้ก็เป็นลำโพงวิทยุโบราณนี่ก็สวยงามนู่นนาฬิกา พัดลมโบราณ ฐานีรุ่นเก่าๆจะมี บอกสถานีวิทยุจะมีบอกปืนใหญ่อย่างนี้รอดอปจสปตออะไรมี รายชื่อสถานีต่างๆนี่ก็เป็นทีวีสีรุ่นแรกๆไอ้นกก็จะเป็นโทรศัพท์แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่เริ่มใช้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนี่เทปโบราณนี่กล้องแต่ละชนิด นี่วิทยุธานินค่อนข้างที่จะเก่าของคุณครูเก่าแก่ พัดลมโบราณทีวีสี พัดลมโบราณตู้หีบสมบัติ อันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไร นี่ของพ่อผมเองนะไม้สักแกะเป็นสี่เหลี่ยมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเป็นโต๊ะขาสวยงาม อันนี้ก็ฝีมือของคุณครูที่อายุร้อยสิบกว่าปีเนี่ยต่อด้วยไม้สักไอ้นี่ก็เป็นเครื่องพิมพ์ดีดชนิดกระเป๋าหิ้วเนาะสมัยก่อนนักเรียนนักศึกษาเวลา ไปเรียนบางทีต้องทำรายงานกันอะไรกันก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็ซื้อให้ สมัยก่อนเคยเรียนอยู่เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าแป้นเหย้านะครับแป้นเหย้าก็คือฟหกดเอกอาสวจะต้องวางเป็นหลักเอาไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็สมัยก่อนเด็กที่เรียนพาณิชย์เนี่ยก็จะ เก่งเก่งในเรื่องของการพิมพ์ดีดอันนี้จักรรุ่นต่างๆแม้แต่เก้าอี้ไม้นี่โมสีให้มาเอาหมดละนี่จักรซิงเกอร์ นี่ฟิลิปก็ยังมีเลยซื้อขายกันตัวหัวละหลายพันแล้วตอนนี้ก็ชาวบ้านท่านเมตตาให้มาฟรีทั้งหมดเลยตอนนี้มาตรงนี้ก็เตารีด สมัยโบราณจริงๆเนี่ยใช้เตารีด เตารีดต้องถ้ายี่ห้อนิยมที่สุดก็คือตาไก่ตาไก่ และนี่ส่วนใหญ่เป็นเตารีดเหล็กแต่นี่ก็มีมีพิเศษอยู่สอง สองอันเนี่ยของคุณครูตอนเกษียณเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเอ้ตอนเริ่มบรรจุรับราชการคุณพ่อท่านซื้อให้และนี่ล่าสุดได้มาจากตำบลไผ่วงนี่ก็เป็นทั้งสองอันนี้เป็นเตารีดทองเหลืองส่วนอันนี้ สมาชิกเฟสเนี่ยท่านกรุณาเมตตาให้มาอยู่ทางตลาดวิเศษ จาก เตารีดถ่านมาพัฒนาเป็นเตารีดไฟฟ้าน่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่มาใช้ในประเทศไทยของเรานะครับก็ใช้เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเสร็จพอร้อนได้ที่ก็จะเอาออกมารีด อันนี้ก็รีดรีดพอรีดเริ่มเย็นอ้าวอันนี้ตัวสำรองอ้าว นี่ชาร์จอันนี้รีดต่อ เออ ก็ เพิ่งเห็นเหมือนกันอันนี้คุณครูท่านดังกล่าวท่านมีฝีมือนะครับท่านก็ทำตู้ยามาให้และนี่ชาวบ้านที่หมู่หนึ่งเขา มีตอนนั้นเมื่อตอนเป็นสาวๆกันตอนนี้ก็อายุเจ็ดแปดสิบแล้วสมัยก่อนก็คั่วข้าวโพดขายพายเรือขายกันตู้ใส่ข้าวโพดอันนี้ก็เป็นแผ่นไม้สำหรับทำกายศาสตร์เมื่อกวนกายศาสตร์เสร็จแล้วก็มาอัดใส่แผ่น ใส่แผ่นนี้แล้วก็จะตัด ตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นกายศาสตร์หรือเขาเรียกว่าข้าวเม่านะครับ ส่วนสองเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องปั่นน้ำแข็งนะครับซึ่งชาวบ้านบอกซื้อมาก็สี่ห้าสิบปีแล้วสมัยก่อนก็เวลามีโรงทานตามวัดวาอารามงานฝังนิมิตงาน งานต่างๆตามวัดเนี่ยเขาจะมาบอกบุญให้ไปช่วยเลี้ยงน้ำแข็งก็เจ้านี้ก็ก็จะไปทำน้ำแข็งใสขายเอ่อเลี้ยงญาติโยมที่มาร่วมในงานนะครับ ครับโอ่งลูกนี้นะครับนะครับมีได้มาทั้งหมดสองใบด้วยกัน จากหมู่ที่สี่นะครับน่าจะเป็นลายเครือเถาหรืออะไรไม่แน่ใจสวยงามมากเลยก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนี่ก็บอกร้อยกว่าปีเช่นเดียวกัน เนี่ยก็เป็นคู่กับลูกเมื่อสักครู่นะครับส่วนโอ่งลูกนี้เป็นลายมังกรสวยงามมากเลยนะครับ โอ่งลูกนี้ก็เก่าแก่มากเป็นมังกรตัวใหญ่มากเลยอ้าปากสวยงาม อันนี้ก็ เช่นเดียวกันลูกนี้นะครับมังกรสวยงามมากเลย เพราะโอ่งส่วนใหญ่จากราชบุรีเราจะเห็นส่วนใหญ่ลวดลายจะเป็นมังกรเนาะโอ่งลูกนี้ก็ลายมังกรเช่นเดียวกันนะครับลูกนี้นะครับได้มาจากหมู่ที่หมู่ที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่ามีคำว่าสวัสดี น่าจะเป็นปีใหม่สวัสดีปีสองพันห้าร้อยสอง ก็ตรงกับปีกุล ปีกุลก็หมูสัญลักษณ์หมูนะครับอันนี้ก็มีเป็นโอ่งโอ่งในสัญลักษณ์ลายมังกร ส่วนเรือลำนี้นะครับก็ได้มาจากหมู่ที่สี่หมู่ที่สี่เขาบอกว่า ซื้อให้ ลูกชายแกพายไปโรงเรียนที่วัดตลาดใหม่ลูกชายก็ นั่นแหละปีสองพันห้าร้อยสามก็หก หกสิบสอง หกสิบสามปีแล้วซื้อมาเรือลำนี้เห็นว่าซื้อมาสองร้อยบาทเดี๋ยวจะพาไปดูโอ่งเขียวครับโอ่งเขียวลูกนี้นะครับนำมาจาก ที่บ้านปากน้ำจังหวัดระยอง เมื่อ ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับเป็นโอ่งของบ้านแม่ยายอายุ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบปีนะครับซึ่งเป็นโอ่งตั้งแต่บรรพบุรุษ นะครับคุณปู่คุณย่าของแม่ยายผมเองนะครับซึ่งแม่ยายตอนนี้ก็ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มีอายุ ร้อยกว่าปีนะครับ สวยงามมากๆ
สายน้ำตาหยดมาเหมือน
ครับในตู้นี้ก็จะเห็นเป็นกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์โบราณนะครับ เป็นกระเบื้องกาบกล้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เศษชิ้นส่วนกระเบื้องต่างๆที่วัดกาล้องล้างที่อยู่ติดกับบริเวณบ้านของผม ถัดมาจะเป็นตู้ตำรายาสมุนไพรแผนโบราณทั้งไทยทั้งจีนนะครับ ซึ่งเมื่อ อดีตที่ผ่านมาตอนที่ผมเป็นเด็กยังจำความได้ว่าพ่อนอกจากเป็นครูใหญ่ค้าขายแล้วก็ ขายยาแผนโบราณด้วยจะมีตาชั่งกิโล ลูกตุ้มถ่วงบอกน้ำหนัก ต่างๆนะครับ ในต้นนี้ก็จะเป็นรูปภาพเก่าๆของ รัชกาลรัชกาลที่เก้า ส่วนมีดเลื่อยนะครับ เมื่อในอนาคตเปิดเป็นทางการจะได้อธิบายอย่างละเอียดนะครับ อันสืบเนื่องเกี่ยวกับในการตัดกล้วยตานีเก้าต้นของจังหวัดอ่างทองนะครับ ไป ไปประกอบเครื่องสดนะพระจิตกาธานของ พระบรมชนกาธิเบศรที่ท้องสนามหลวงนะครับ ซึ่งผมก็มีส่วนร่วมในการตัดต้นกล้วยดังกล่าวด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เครื่องเบญจรงค์ต่างๆ ซึ่งในอดีตก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่กระผมเคยทำมานะครับ รวมทั้งตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย เป็นชุดเชี่ยมหมาก ชุดน้ำชากาแฟ ชุดเบญจรงค์ มากมายเนี่ย สวยงามครับ แล้วก็ทำที่นี่ทั้งนั้น อันนี้ก็เป็นกระจาดคู่โบราณนะครับ อายุ ร้อยสามสี่สิบ ปี ต้องกระรุ่นปู่ย่าตาทวดของท่านผู้วายชนที่มอบให้มา ตลอดจน ซออู้ ซอด้วงนะครับ แล้วก็ ปี่มอนนะครับ อันนี้ก็เป็นขันตักบาตรถาดทองเหลือง นาฬิกาโบราณ สมุดภาพโบราณนะครับ ของโบราณทั้งนั้นเนี่ยอายุกว่าร้อยปีทั้งนั้นเลยพวกนี้ อันนี้เป็นครกไม้สำหรับ ตำหมากตะบันหมากเก่าแก่ ร้อยกว่าปี แล้วก็ชุด หมอตำแยของหมอเลื่อนและโรยลื่น อดีตหมอตำแยที่ตำบลตลาดใหม่ ตรงนี้ก็กะลาตาเดียวลงยันนนเสวียนหม้อ สำหรับหุงข้าวนะครับ ตรงนี้ก็เป็น มีดดาบ แล้วก็โกรกกรากโกรกกรากที่ ตะโปงเมียชื่อยายช้อยนะครับ ที่พายเรือสำปั้นเล็กๆ ออกขอทานแลกข้าว ประกอบอาชีพทำเป็นช่างไม้และก็แลกกับข้าวสาร ที่มาอย่างชีพนะครับ ท่านตาบอดสองข้าง แต่ไม่รู้ยังไงทำได้ฝีมือปราณีตมากโกรกกรากนะครับ ถัดไปตรงนั้นก็เป็นเช่นหมากเต่าทองเหลืองก็หมู่สองนี่ตะบันตะบันหมากในหมู่สาม รวมทั้งเต้าปูนเต้าปูนชนิดพกพา ซึ่งคุณป้าอายุท่านจะเก้าสิบแล้วบอกของแม่ท่านอีกที สมัยก่อนใช้ไปนา สมัยก่อนจะเป็นทองเหลืองแท้บริสุทธิ์ เหลืองอาราม ก็ไม่มีอะไรแล้วเป็นของ ต่างประเทศเนาะที่เคยไปศึกษาดูงานมาสิบกว่าประเทศก็ไปประเทศโน้นประเทศนี้ก็ซื้อของที่ระลึก เพราะนั้นใน คลิปนี้ก็คงขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามและก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ